สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ MotorMind ช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจอนาคตของยานยนต์ เทคโนโลยี และสมรรถนะของรถยนต์หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในรถกระบะรถ SUV หรือเครื่องจักรที่ถูกสร้างมาเพื่อพลัง และการใช้งานอย่างแท้จริงที่นี่คือที่ของคุณอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถยนต์ที่ทุกคนตั้งตารอมากที่สุดของปีหน้า Toyota Hilux Travo 2026 Toyota เป็นชื่อที่มีชื่อเสียงระดับโลก โดยเฉพาะในวงการรถกระบะชื่อ Hilux เองก็เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความทนทานและความเชื่อถือได้มานานหลายทศวรรษ มันคือรถที่สร้างชื่อให้โตโยต้าทั่วโลก ตั้งแต่ทะเลทรายออสเตรเลียไปจนถึงทุ่งหญ้าแอฟริกาจากป่าฝนในอเมริกาใต้ ไปจนถึงเนินทราย ในตะวันออกกลางไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนมักจะเห็น Hilux อยู่ในพื้นที่นั้นเสมอ และตอนนี้โตโยต้ากำลังจะเขียนตำนานบทใหม่กับ Hilux Travo 2026 นี่ไม่ใช่เพียงรุ่นปรับโฉมของ Hilux เดิม แต่มันคือการพัฒนาใหม่ทั้งหมด ที่ยกระดับแนวคิดของกระบะที่แข็งแกร่งที่สุด ให้ก้าวเข้าสู่ยุคอนาคตรถคันนี้ถูกออกแบบมาให้ไม่เพียงแค่ลุยได้ทุกที่แต่ยังตอบโจทย์คนยุคใหม่ ที่ต้องการความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัย และความสะดวกสบายในทุกเส้นทาง Toyota Hilux Travo 2026 คืออะไร ถ้าจะให้เปรียบเทียบมันคือการวิวัฒนาการของตระกูล Hilux ที่ผสมผสานระหว่างความแกร่งแบบดั้งเดิมกับความล้ำสมัยของยุคใหม่ มันถูกสร้างมาเพื่อทั้งคนที่ต้องการรถทำงานหนัก และคนที่อยากได้รถไลฟ์สไตล์เท่ๆสำหรับใช้งานในเมืองและออกทริปในวันหยุด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน เพราะเจ้า Travo คันนี้บอกตัวตน ได้ตั้งแต่แรกเห็นรูปลักษณ์ของมันดูเหมือนรถต้นแบบจากโชว์รูมอนาคต ที่ถูกผลิตจริงด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟหน้าเลดเมทริกซ์ที่เชื่อมต่อเข้ากับเส้นสายของตัวถังอย่างลงตัวลายไฟ DRL มาในรูปทรงตัว T ที่ให้ความรู้สึกทันสมัย และสอดคล้องกับโลโก้โตโยต้าอย่างสวยงาม กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีทั้งความดุดัน และประโยชน์ใช้สอยมีช่องลมจริงเสริม ด้วยแผ่นกันกระแทกใต้ท้องเพื่อพร้อมลุยได้ทุกสภาพถนน ด้านข้างตัวรถจะเห็นเส้นสันที่แข็งแรงช่องล้อขยายขนาดใหญ่ขึ้น และล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วที่ช่วยให้ดูทรงพลังมากขึ้นตัวถังมีสัดส่วน ที่สมดุลลงตัวมากกว่าเดิมแม้จะมีขนาดใหญ่ขึ้น แต่ดูไม่เทอะทะด้านท้ายโดดเด่นด้วย ไฟท้ายเลดทรงใหม่ฝาท้ายแบบเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมตัวอักษร Travo ปั๊มนูนเด่นชัด พอเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารก็จะรู้ทันทีว่าโตโยต้าไม่ได้แค่ตามกระแสแต่กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับรถกระบะภายในหรูหรา และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีวัสดุคุณภาพสูงทั่วห้องโดยสารทั้งแผงนุ่มพื้นผิวอลูมิเนียมขัดเงาเบาะหนังพรีเมียม และไฟ Ambient Light ที่เปลี่ยนสีได้ตามโหมดการขับขี่แผงคอนโซลถูกออกแบบอย่างเรียบหรูและเน้นความล้ำสมัย จอสัมผัสกลางขนาด 14 นิ้ว มาพร้อมระบบ Smart Connect OS รุ่นใหม่ล่าสุด รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ใช้ AI ช่วยเข้าใจคำสั่งได้เหมือนพูดกับคนจริง ๆ มาตรวัดหลังพวงมาลัย เป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบ สามารถเลือกโหมดแสดงผลได้หลายแบบทั้งสไตล์คลาสสิกหรือโหมดออฟโรดที่โชว์องศาการเอียงมุมปีนความดันลมยาง และแรงบิดของแต่ละล้อ นอกจากนี้ยังมีจอ Head Up Display ขนาด 10 นิ้วแสดงข้อมูลสำคัญบนกระจกหน้า ทำให้คุณไม่ต้องละสายตาจากถนนเบาะนั่งคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้ารองรับเอวปรับอุณหภูมิ ได้ทั้งร้อนและเย็นพร้อมฟังก์ชันนวดในรุ่นท็อปที่นั่งแถวหลังก็สบายกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อน4ล้อรุ่นใหม่ล่าสุด มาพร้อมกล่องเกียร์ถ่ายทอดแรงบิดแบบไฟฟ้าระบบล็อกดิฟ และโหมดขับเคลื่อนอัจฉริยะที่ปรับอัตโนมัติตามสภาพพื้นผิวเช่นโคลนทรายหิมะหรือหินไฮไลท์คือระบบ eTraction Control ที่สามารถกระจายแรงบิดไปยังแต่ละล้อได้อย่างแม่นยำในระดับมิลลิวินาทีทำให้ปีนป่ายได้มั่นคงในทุกสภาพทาง ช่วงล่างก็ได้รับการปรับใหม่หมดโตโยต้าใช้ประสบการณ์จาก Land Cruiser 300 มาพัฒนาให้ Hilux Travo ใช้ระบบมัลติลิงแทนแหนบหลังเพิ่มความนุ่มนวลบนทางเรียบแต่ยังคงเกาะถนนในทางขรุขระได้ยอดเยี่ยมเมื่อรวมกับโช้คอัพปรับไฟฟ้าทำให้ขับได้ทั้งในเมืองและออฟโรดอย่างมั่นใจ มีโหมดขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal Sport รวมถึง Trail และ Cross สำหรับออฟโรด โดยเฉพาะ Trail Mode จะปรับการตอบสนองของคันเร่ง และระบบควบคุมการลื่นไถลให้เหมาะกับพื้นผิวโคลนหรือทรายส่วน Crawl Mode จะช่วยให้รถเคลื่อนตัวช้าๆ โดยควบคุมคันเร่งและเบรก ให้อัตโนมัติเหมาะสำหรับการปีนหิน หรือเส้นทางชัน แม้จะเป็นรถลุยแต่ Travo ก็ให้ประสบการณ์การขับที่หรูหรา และเงียบกว่าที่เคยโครงสร้างตัวถังใช้เหล็กกำลังสูง และวัสดุดูดซับเสียงรบกวนทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบแม้ใช้ความเร็วสูงพวงมาลัยปรับน้ำหนักอัตโนมัติตามความเร็วให้ความรู้สึกเบาในเมือง และมั่นคงบนทางหลวง ด้านการบรรทุกและลากจูงก็ยังสุดยอดเหมือนเดิม Travo สามารถลากพ่วงได้ถึง 3.5 ตัน และบรรทุกน้ำหนักได้ประมาณ 1,000 กิโลกรัมมาพร้อมระบบช่วยถอย พร้อมพ่วงแบบอัตโนมัติกล้อง 360 องศาพร้อมมุมมอง มองทะลุตัวถัง ที่ช่วยให้เห็นสิ่งกีดขวางใต้รถได้แบบเรียลไทม์ เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าใส่มาเต็มกับ Toyota Safety Sense 3.0 ที่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแสดงช่องทางเลนแจ้งเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกอัตโนมัติรุ่นใหม่ ที่ทำงานแม่นยำขึ้นในทุกสภาพอากาศ รวมถึงระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับหากผู้ขับหลับตาหรือไม่ตอบสนองระบบจะเตือน หรือชะลอความเร็วลงอย่างปลอดภัย อีกฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือ Off-Road Guardian ซึ่งใช้เซ็นเซอร์ และกล้องรอบคันในการวิเคราะห์เส้นทางแบบเรียลไทม์ระบบนี้สามารถแนะนำแรงดันลมยาง และเส้นทางขับที่เหมาะสม เป็นเหมือนมีผู้ช่วยนักขับออฟโรดอยู่ข้างๆ Travo ยังเชื่อมต่อกับแอป Toyota Connect ที่สามารถสั่งล็อก ปลดล็อกรถสตาร์ทเครื่องจากระยะไกลตรวจสอบสถานะเชื้อเพลิง และแบตเตอรี่ดูตำแหน่งรถ และอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA ได้อย่างสะดวก Travo จะมีให้เลือก 3 รุ่นหลัก SR SX และ GR Sport รุ่น SR เป็นรุ่นพื้นฐานลุยได้จริงเน้นความทนทานรุ่น SX เพิ่มความหรูและเทคโนโลยีรวมถึงระบบไฮบริดส่วนรุ่น GR Sport คือเวอร์ชันพิเศษ จาก Gazoo Racing ที่เพิ่มช่วงล่างสปอร์ตชุดแต่งพิเศษ และภายในสีแดงแบบสปอร์ตเต็มขั้น เรื่องอัตราสิ้นเปลืองโตโยต้าระบุว่า Hilux Travo 2026 สามารถทำได้ประมาณ 13 ถึง 15 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถขนาดนี้แถม ยังปล่อยคาร์บอนน้อยลงตามเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนปี 2030 ของโตโยต้า และถ้าพูดถึงความทนทาน นี่คือสิ่งที่ Hilux ภูมิใจ โตโยต้าทดสอบรถรุ่นนี้ในทุกสภาพอากาศ ทั้งหิมะ ในอาร์กติก และทะเลทราย ในซาฮาราระบบไฮบริดก็ได้รับการป้องกันน้ำและความร้อนอย่างดี สามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 800 มิลลิเมตร โดยไม่เกิดปัญหา ความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ 285 มิลลิเมตร ในรุ่น GR Sport พร้อมมุมเงย และมุมจากที่เหมาะกับการปีนไต่ นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมจากโรงงานเช่น snorkel rack หลังคาบังโคลน และระบบจัดการสัมภาระในกระบะหลังที่ออกแบบมาให้ติดตั้งได้หลากหลายระวอ